สวัสดีครับหนึ่งนาทีจากสิ่งที่ได้จากการอ่านพระคัมภีร์จบในหนึ่งปีกับจอนประจำวันที่ แปด กันยายน พระธรรม สอง โครินธ์บทที่หนึ่งพระเจ้าได้นำอาจารย์เปาโลที่จะเขียนจดหมายมาถึงพี่น้องที่เมืองโครินธ์อีกครั้งหนึ่งท่านถูกกล่าวหาและหลายอย่างนั้นท่านไม่สามารถจะไปตามที่นัดได้จึงต้องขอเลื่อนการไปเยี่ยมไว้ก่อนแน่นอนเปาโลปรารถนาจะชูใจและประสบการณ์ของท่านนั้นที่มาไม่ได้เพราะพบความยากลำบากที่แคว้นเอเชียเขาอยากจะมาต่อคริสตจักรไม่ได้มาด้วยเหตุผลใดๆแต่เขารักคริสตจักรอย่างแท้จริงอาจารย์เปาโลยังจะบอกกับเราอย่างมาด้วยผมชอบในข้อที่เราไม่ได้เป็นนายบังคับความเชื่อของท่านแต่เป็นผู้ร่วมงานกับพวกท่านเพื่อท่านจะได้รับความชื่นชมยินดีเพราะว่าพวกท่านตั้งมั่นคงอยู่ในความเชื่อแล้วนี่คือสิ่งที่อาจารย์เปาโลภูมิใจขอให้พระเจ้าภูมิใจในเราที่ตั้งมั่นคงอยู่ในความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าเช่นเดียวกับพี่น้องที่เมืองโครินธ์นั่นคือหนึ่งนาที สวัสดีครับ